3สุดยอดประโยชน์ที่การทำ weight training เท่านั้นสามารถให้กับเราได้นะครับ คืออยากจะบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆ แล้วการออกกำลังกายมันมีหลากหลายรูปแบบ แต่มันจะมีอยู่ 3 อย่างนี้แหละที่ผมกำลังจะบอกว่าการทำ weight training เท่านั้นจริงๆนะครับที่จะสามารถให้ได้อย่างแรกเลยครับก็คือรูปร่างและหุ่นที่เป๊ะที่ปังนั่นเองนะครับเพราะการทำ weight training เนี่ยมันคือการเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงมีความฟิตมีความ firm มีร่อง 11 มีซิกแพคการทำ weight training เท่านั้นนะครับที่ให้ได้การคุมอาหารอย่างเดียวหรือการทำ cardio อย่างเดียว หรือต่อให้ทำ2อย่างนี้คู่กัน ก็ยังไม่พอและให้ไม่ได้ อย่างมากก็ช่วยแค่ให้เราผอมลงโอเคไหมครับกับอย่างที่2ครับก็คือการทำ weight training เนี่ยช่วยทำให้ร่างกายและมวลกระดูกของเราแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับพอเรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงแน่นอนครับเราก็จะมีเหมือนกับพลังที่มากขึ้นในการที่เราจะ ทำอะไรอีกมากมาย รวมไปถึงถ้าเกิดว่ากระดูกของเราแข็งแรงด้วย มันก็จะเป็นประโยชน์ให้สำหรับผู้ที่แบบว่า กำลังเข้าสู่สวหรือสูงวัยแล้ว <laughs> จริงๆนะครับ เพราะว่าพอเราอายุมากขึ้นแล้วถ้าเกิดว่ากระดูกเราแข็งแรงขึ้นเราก็จะแบบว่ามีอะไรหลาย ๆ อย่างในสรีระร่างกายที่ดีมากขึ้น เดินก็ไม่สะเงาะสะแงะแล้วก็ไม่ล้มง่ายอะไรแบบนี้นะครับผมกับอย่างที่3ครับก็คือเราจะได้ระบบเผาผลาญที่โคตรของโคตรของโคตรดีนั่นเองนะครับ เพราะผมเคยบอกและย้ำหลายรอบแล้วนะครับว่ากล้ามเนื้อคือเตาปฏิกรณ์ในการเผาผลาญไขมันชั้นดีของร่างกาย ถ้าเราทำ weight training ถึงจะตอบโจทย์ที่จะทำให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรง และระบบเผาผลาญเราก็จะโคตรดี พอระบบเผาผลาญเราดี เราก็จะมีหุ่นที่เป๊ะที่ปังได้ง่าย และก็ไม่มีทางพัง หรือต่อให้พังก็ยากมากด้วยเช่นเดียวกัน ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วขอให้ทุกคนนะครับเปลี่ยนผัน way ในการออกกำลังกายและมาทำ weight training ให้มากขึ้นทำให้ครบทุกส่วน แล้วก็ทำ cardio ควบคู่ไปด้วยก็จะดีมากๆเลย อย่าลืมคุมอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ตามสัดส่วนและที่ปริมาณตามที่ร่างกายเราต้องการด้วย โอเคไหมครับ